สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวหม้อชื่ออะไรไม่รู้นะคะกี่บาทไม่รู้ไม่เป็นไรแต่เรามารีวิวหม้อกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นรูปทรงประมาณนี้นะทุกคนมีที่จับแม่ระวังร้อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 นะ อ่า ก็จะเป็นหม้อแบบนี้นะคะ อ่า โอเค
นี่ ก็คือเราจะมาบอกวิธีใช้สำหรับคนที่ไม่รู้ <laughs> ก็คือจะมีปลั๊กให้แล้วก็เสียบปลั๊กเนาะ
โอเค
ทีนี้เราทีนี้ก็จะเป็นสีชมพู
เดี๋ยวอันแรก เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องขอบคุณเจ๊ปูนะคะ ที่สนับสนุนเรามานะ อ่า โอเค อันนี้เปิดไฟยังไงเอ่ย
อ่ะเปิดไฟคือเดี๋ยวเราจะสอนอันดับที่หนึ่งมีเวลาเปิดเปิดแบบหนึ่งแบบไม่ได้แรงมากก็กดให้สุดอย่างนี้เลยนี่ก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้
อ่า โอเค
หรือถ้าเราอยากจะปิดก็กดให้ตรงกลางที่สุด กดกลางปุ๊บนี่ไฟตรงนี้จะปิด แล้วก็แบบอาจจะแบบทำให้เดือดเร็วแบบทำให้แบบร้อนเร็วก็กดอันนี้ อันที่สองกดสุดอย่างนี้ เออ
อ๋อ กดสุดไปทางนี้
แล้วก็จะมีไฟขึ้นเหมือนกัน
อือหือ โอเค
นี่
อ่า ทีนี้เราก็จะมาลองหม้อกัน
เดี๋ยวเราจะมาลองแบบขีดที่สองก็คือแบบร้อนไปเลย
ตึ ง เอาร้อนเลยนะ ดูซิว่าประมาณสักกี่นาทีถึงจะร้อนนะคะ
โอ้ยกลิ่น
อ่า อันนี้เราล้างไปแล้ว ระวังใส่โน้ตบุ๊กนะลูก ตัวนี้มีด้ามจับด้วยใช่ไหมเนี่ย อ่า
ใช่
มา เดี๋ยว เดี๋ยวเราใส่ เหมือนจะร้อนแล้วนะ
ร้อนแล้วค่ะ
อุ้ย อันนี้เราร้อน เรา เราเปิดไว้ตรงอันที่สองนะ ค่อนข้างร้อนเร็วอยู่
ใช่
อ่า อันนี้ก็ อ่า จับที่ อุ้ย ก็ร้อนเร็วมากเลยนะเนี่ยตัวเอง ประมาณสิบ สิบวิเอง ร้อนเนี่ยน้ำในระดับนี้นะคะ
ไม่ไม่คือว่าเรามันมีน้ำที่อยู่นี้
ร้อนเร็วมาก
พอเราเปิดเบอร์สองปุ๊บอะคือเดือดเลยนะ
อุ้ย เดือดแล้วอะ
เมื่อกี้เห็นนะเดือดแล้วใช่อุ้ย
อันนี้ประมาณยี่สิบวิได้
อุ้ยแม่ น้ำกระเด็น
อ่ะ โอเค
โอ้ยเจ็บเลย
อุ้ย กระเด็น กระเด็น กระเด็นด้วย อุ้ย ร้อนมากอะ อุ้ย ปิด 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 เดี๋ยวใส่โน้ตบุ๊ก <laughs> อุ้ย ถือว่าร้อนแบบว่าร้อนเร็วมากๆเลยนะคะ สำหรับตุ่มที่สองนี้นะ อันนี้กับอันนี้คือน้ำน้อยนะ เราเพิ่งจะลองใช้ โห ร้อนจนแบบกระเด็นมา เราต้องใช้ฝาปิดเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ เราก็มาสาธิตหม้อใบเล็กแบบนี้
พอได้อยู่
เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเขาหุงข้าวได้หรือเปล่า แต่ว่าดูลักษณะเหมือนน่าจะหุงข้าวได้นะ อ่า โอเค สำหรับใครนะคะ ที่กำลังต้องการจะหาหม้อแบบนี้นะคะ อันนี้ใบหนึ่งก็เท่าเท่าประมาณฝ่ามือเองนะ เล็กนะคะ บอกเลยว่าเล็กนะ เนี่ย แต่ว่าสำหรับไว้ต้มมาม่ามาม่าอะไรอย่างนี้น่าจะสะดวกกว่าเนาะ ต้มซุปอะไรกินอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปรีวิว รีวิวอะไรเนี่ย
รีวิวหม้อ
กระทะหม้อ หม้อ ต้มนะคะ อันนี้ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ